ไปลากหัวคมๆกับ อาร์ พี จี ของ Bluma บาซูก้ายางยืด ยิงเขาให้ซีเซอร์โดนยิงติดเบิ้ลนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมชอบท่าเล็ก Bluma มากดู reload magazine แล้วปับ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 ตอนนี้ลูกแก้วอย่างที่เห็นนะครับแดงทั้งสนามเลยทีเดียวทั้งถึกทั้งซับดีทั้ง ทั้งแบบว่า damage ก็ไม่แย่อะอย่างเงี้ยอย่างเธอยังไงเธอเนี้ยมันตีห้าล้าน up แน่นอนห้าล้านเจ็ดเอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งในกับเกม Dragonball Z Dokkan โอ้โห เพิ่งจะเคยเห็นแอนิเมชันจะเปิดคลิปสุดสิ้นอยู่แล้วแม่งเจอแอนิเมชันมังกรเมื่อกี้เข้าไปรู้สึกว่าแม่งเจ๋งมากเลย ที่มันภาพดำก่อนสักครู่แล้วก็เป็นเชนลอนโผล่ออกมาเนี่ยให้ดูเลยแอนิเมชันของภาพการ์ดตัวใหม่อันนี้นะครับ Lr Bulma นั่นเองดูดูดูมันจะมีดำตัดดำชั่วขณะเนี่ยเนี่ยโอ้โห fade ดำแล้วก็ตาแดงขึ้นมาโอ้โหทำผมชะงักเลยเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Lr ที่ภาพ art สวยอะไรนะก็สำหรับ Lr Bulma ตัวใหม่นะครับเข้าพร้อมกันใน part สองของกิจกรรม Golden Week ปีนี้ทั้งสองเซิร์ฟเลยก็เซิร์ฟเวอร์ จี บี Japan ได้หมดนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปยืมเพื่อนรีวิวกันว่าตัวละคร Lr Bulma ใหม่เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็จะเก่งขนาดไหนนะครับก็ก่อนจะไปดูความสามารถกันก็ขอบคุณก่อนเลยว่ามีคนในช่องพยายามตั้ง Bluma ตัวใหม่ให้เรานะครับให้มาทำคลิปยืมเพื่อนเล่นกันก็ขอบคุณมากเลยเห็นหลายคนก็ตั้งกันใครเปิดได้ก็ตั้งกันแล้วก็มีคนแบบทักแชทมาคอยบอกบอกว่าเออยืมเพื่อนได้นะอะไรอย่างงี้ก็ thank you มากๆนะครับผมโอเคมาเรามาเริ่มดูความสามารถของ Bluma Lr ตัวใหม่กันเลยนะเป็นตัว Lr Part สอง เป็นตัวเหรียญเหลืองหมายความว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมาให้คุณเปิดหาในพวกตู้กาชา Lr ตัวอื่นๆหรือว่าพวกตัวในตู้เหรียญเขียวเนี่ยมันก็อยู่ในตู้นั้นเหมือนกันในอนาคตนะนะอืมความสามารถของผู้นำตัวนี้นะครับก็เป็น Lr Part สองเนี่ยมันจะนำแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนำให้กับ cat ของ Dragon Ball Seeker และก็ Dragon Ball Saga คิบวกสี่ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปนะครับผมส่วนเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายนะครับผมสำหรับท่าไม้ตายเล็กเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเองหนึ่ง turn แล้วก็สามารถ lower เอ ที เค ศัตรูได้นะครับแล้วก็ท่าไม้ตายใหญ่ สิบแปด คีนะครับเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เหมือนเดิมตี Mega Colossal Damage แต่ว่าจะมีโอกาส High Chance ในการตีติด Critical ได้จากท่าไม้ตายโอ้โหทำให้นึกถึงตัวหกปีนะเพราะว่านี่คือความสามารถของตัวหกปีเลยเว้ยความสามารถท่าไม้ตายแบบนี้นะครับยิงท่าไม้ตายใหญ่คุณจะมีโอกาสในการติดคีจากท่าใหญ่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าดี ส่วนต่อไปนะครับความสามารถ passive ของ Bluma Lr มีอะไรกันบ้างมาลองดูนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเจ๊แกนะเรียกว่าเจ๊เลยแล้วกันนะเจ๊แกจะมีฉากเปิดตัวแอนิเมชันนะครับซึ่งเงื่อนไขในการทำฉากเปิดตัวก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแค่คุณเปิด turn มาเริ่ม turn มันก็เริ่มเอฟเฟกต์เปิดตัวให้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ของฉากเปิดตัวแอนิเมชันก็จะทำการมอบคิบวกสามแล้วก็ติดการ์ด All Attack ให้กับ Bluma ได้เป็นเวลาเจ็ด turn แรกนั่นเองนะครับผมทำให้เจ๊แกก็สามารถรับตีนได้เพราะว่ามีการ์ดมาให้นั่นเองการ์ดเจ็ด turn ส่วนความสามารถต่อไปเนี่ย Bluma จะมีการตั้งต้นคีบวกสี่ เอ ที เค Defense บวกตั้งต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือ buff ตั้งต้นของพี่แก แล้วก็จะสามารถสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วสีในสนามเนี่ยยกเว้นสีแดงให้กลายเป็นสีรุ้งนะครับจะเก็บสีแดงเอาไว้แล้วก็เปลี่ยนสีอื่นเนี่ยสุ่มเอาสีที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็นสีรุ้งหนึ่งสีได้นะครับเป็นตัวละครเปลี่ยนบอลด้วยนะแล้วก็จะมีการป้องกัน damage นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn ที่โผล่ออกมานะยิ่งโผล่ turn บ่อยเนี่ยกัน damage ยิ่งกันได้มากขึ้นทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกัน damage ได้สูงสุดนะถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนับว่าไปได้ไกลมากนะน่าจะใช้เวลาในการวน turn หลายครั้งกว่าจะเต็ม Bluma นี่คือยิ่งโผล่บ่อยยิ่งถึกนะเอาจริงแล้วนะครับ เพราะเวลาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันมีฉากเปิดตัวไงเจ็ด turn แรกก็มีการ์ดมาให้ดังนั้นถึงแม้ช่วงเริ่มต้นกัน damage จะไม่มีจะน้อยมากๆแต่ว่ามันมีการ์ดมาทดแทนแล้วพอมันเข้าไปเยอะๆเข้ายิ่งโผล่มาบ่อยเนี่ยพอการ์ดเจ็ด turn หายเนี่ยมันก็แลกเปลี่ยนกับที่ว่าเออ Bluma จะมีกัน damage มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนั่นเองนะสูงสุดถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่ากัน damage เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่ามากแบบมากๆเลยนะอย่างน้อยมันก็แบบเกือบเท่าฟรีเซอร์ด้วยแบบว่ากัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรของมันน่ะ คือมันจะถึกในเกมยาวเลยแหละเอาง่ายๆ Bluma ตัวนี้ในเกมสั้นก็ถึกเพราะมีการ์ดมาให้มีกัน damage ถมทับเพิ่มเติมนิดหน่อยด้วยนะว่าดีนะครับผมความสามารถต่อไปนะครับ Bluma จะบวก เอ ที เค Defense สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วที่ได้รับหนึ่งลูกเป็นตัวละครสาย nuke ด้วย nuke ทั้ง เอ ที เค Defense ลูกละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวก เอ ที เค อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ Bluma เก็บลูกแก้วสามลูกหรือมากกว่านะครับเก็บสามลูก damage เพิ่มดังนั้นก็เวลาเล่นเนี่ยโฟกัสกับการเก็บลูกแก้วให้ได้สามลูกขั้นต่ำก่อนนะเพราะว่า damage ก้อนนี้คิดว่าสำคัญมันบวกตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเยอะเหมือนกันส่วนความสามารถต่อไปเนี่ยเจ๊แกก็ยังสามารถ support ได้นะ support ให้กับทีมได้ All Ally Ki บวกสาม เอ ที เค Defense บวก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมแต่ว่าการ sup ของเขาเนี่ยจะ sup ให้กับเพื่อนอย่างเดียวตัวเองไม่นับนะครับยกเว้นตัวเองเข้าไว้แล้วก็จะ sup ได้แบบว่าเงื่อนไขคือมัน sup เป็นเวลาสอง turn เมื่อ Bluma เก็บลูกแก้วห้าลูกหรือมากกว่าก็คือจะไม่ได้เป็นการ sup ตั้งต้นเมื่อเปิด turn นะคุณอยากให้ Bluma ได้ sup เนี่ยคุณต้องเก็บลูกแก้วให้ Bluma สักห้าลูกก่อน Bluma ถึงสามารถ support ให้กับตัวเพื่อนได้ซึ่งย้ำว่าตัวของมันเองจะไม่ได้ผลในการ support จากตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นการ sup แค่สอง turn ด้วยพอหมดสอง turn เนี่ยคุณก็ต้องมานั่งเก็บลูกแก้วห้าลูกให้กับ Bluma ใหม่ Bluma ถึงจะสามารถ support เพื่อนไปต่ออะไรอย่างนี้ได้ก็พยายามเก็บลูกแก้วห้าลูกวนๆหลายๆครั้งแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ Bluma จะทำการตีเบิ้ลท่าไม้ตายเพิ่มแน่นอนเมื่อเก็บลูกแก้วเจ็ดลูกหรือมากกว่านะการันตีเบิ้ลไม้ตายเล็กแน่ๆซึ่งไม่รู้ว่าไอการเก็บบอลเจ็ดลูกมันจะยากขนาดไหนนะเพราะว่าอย่างน้อยตัวเขาเองก็เปลี่ยนบอลลุงได้อยู่นะครับผม ต่อไปนะครับความสามารถ Active Skill นะครับผมเงื่อนไขในการกด Active ก็คือเวลาผ่านไปเจ็ด turn ในการต่อสู้แค่นี้เลย คุณแค่ผ่านเจ็ด turn อ่ะคุณแค่ต้องเล่นให้ถึงเจ็ด turn ก็สามารถกด Active ได้ซึ่งเอฟเฟกของ Active Skill ก็คือจะทำการเปลี่ยนลูกแก้วในสนามทั้งหมดให้กลายเป็นสีแดงเลยนะครับผมแล้วก็ All Ally คีบวกเจ็ด เอ ที เค Defense บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Support ให้กับทั้งเพื่อนและตัวเองแล้วก็ทำให้เพื่อนและตัวเองเนี่ยได้ buff ในการโจมตีเข้าสีหนึ่งคืนด้วยนะครับผมโอ้โหนี่คือตัวละครสาย support ที่แปลกแล้วแหวกแนวโคตรๆเพราะว่ามันไม่ได้ sup แค่แบบ คีหรือว่าเปลี่ยนบอลหรือว่า เอ ที เค Defense น่ะการทำให้เพื่อนมันตีเข้าสีได้นี่คือมันเป็นตัวแรกเลยไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันคล้ายๆกันก็คือ sup โอกาสคีให้เพื่อนใช่ปะล่ะเออโอกาสในการคีให้เพื่อนบวก แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบมันทำให้เพื่อนน่ะตีเข้าสีได้เลยนะฮะจากตัวละครที่ว่าบางตัวตีเข้าสีไม่ได้บางตัวแพ้ทางสีของศัตรูในด่านนี้อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเล่นคู่กับโกคูเด็กใช่ไหมโกคูเด็กม่วงอย่างเงี้ยเจอในด่านที่แบบเป็นศัตรูสีเหลืองตีไม่เข้าสีนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณกด Active Bluma เนี่ยมันทำให้โกคูเด็กแม่งตีเข้าสีขึ้นมาทันทีเลยแถม buff damage เพิ่มให้ด้วยนะครับนับว่าเจ๋งและแจ๋วมากๆก็ตรงเนี้ยผมสนใจเป็นพิเศษเลยเป็นความสามารถที่โคตรโกงนะครับแต่หลักๆผมว่าข้อเสียใหญ่ของเจ๊แกของตัวนี้เนี่ยหลักๆก็คือข้อเสียคือทีมมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับเป็นตัว sup ที่ดีเลยนะ passive ความสามารถดีมากแต่ว่าทีมเนี่ยไม่ได้เยอะเพราะว่าเป็น Bluma แหละมันก็อยู่แค่น้อยทีมแต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะมีทีมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันชูโรงเหมือนกันก็คือพวกทีมดานบอลซีเกอร์แล้วก็ดานบอลซาก้านะครับเป็นทีมที่มี support เยอะแล้วเก่งมากๆในตอนนี้นะเห็นหลายตัวแล้วก็ ถ้าคุณมีพวกโกคูเด็กเหลืองอะไรเงี้ยน่าจะเก่งเป็นทีมที่เก่งเลย อืมแต่ว่าอีกทีมนึงที่ผมสนใจก็คือทีมนี้นะครับทีม Power of Wish เพราะว่าทีมนี้เนี่ยในอนาคตตัวฉลองแปดปีเนี่ยมันนำให้กับแคปนี้ไงสองตัวเลยนะคิดว่าน่าเล่นกับแปดปีได้ถึงแม้ลิงก์จะไม่เข้ากันก็ตามแต่ว่ามันเป็นทีมของแปดปีเลยอะเอามา sup อย่างเดียวก็พอแล้วใส่มาเพื่อ sup แบบใส่มาทำให้แบบตัวแปดปีตีเข้าสีได้อะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดูแปลกดูแหวกแนวเหมือนกันน่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวมาลองเล่นกันอันนี้เป็นตัวเพื่อนนะครับในช่องเราเลยนะตัวเพื่อนเขาตั้งมาให้เป็นตัวระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ปวดเส้นทางนะอาคีเวลแปดแล้วก็ลิงก์เนี่ยอยู่ช่วงประมาณเวลสามถึงเวลสี่ประมาณนี้นะครับผมมาลองดูกันว่าเป็นยังไงกับทีมของ ดี บี Saga ก็อย่างรู้กันนะครับ อย่างรู้กันนะทำคลิปยืมเพื่อนเล่นนะผู้นำก็เป็นผู้นำตัวเพื่อนนะนะดังนั้นเนี่ยในในการ test ของเราครั้งนี้เนี่ย Bluma มันนำแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงนับว่ายังไม่ได้ full power เพราะอยากให้มันได้เก่งเต็มพิกัดก็คือเราต้องเปิดหาให้ได้เองเข้ามาใน ไอ ดี แล้วอย่าหาว่าผมทำแต่คลิปยืมเพื่อนเล่นผมไม่ได้เปิดนะผมเปิดไปหนึ่ง multi นะครับ ซึ่งก็เกลือเรียบร้อยนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเดี๋ยวหาไม่ได้เปิดเออ มามาลองดูฉากเปิดตัวของ Bluma กันฮะ
確かこの近くのはずなんだけど。
เฮ้ยดูดีนะแอบรู้สึกว่าเสียง โอ เอส ที ก็ดูดีเหมือนกันเพราะผมไม่ได้ฟังเลยเพิ่งได้ฟังเมื่อกี้แบบหลักๆเต็มๆเมื่อกี้เลยเพลงมันออกแนวแบบว่า จุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่อะมันเป็นช่วงแบบช่วงช่วงแรกของดราก้อนบอลใช่ปะล่ะเออ เพลงก็ดูดีใช้ได้นะครับก็มา ฉากเปิดตัวแรกอย่างที่บอกไปนะเอฟเฟกต์ทำให้เจ๊แกครับเขาได้ความสามารถในการกาดแล้วก็มีคีบวกสามตั้งต้นเป็นเวลาเจ็ด turn ดังนั้น ในช่วงของเริ่มต้นเจ็ด turn เจ็ด turn แรกของ Bluma เนี่ย มันมันเป็นตัวละครหนึ่งที่ถึกเลยก็พูดได้และเมื่อกี้ผมเก็บบอลไปกี่ลูกวะเออลืมไปตัวมันเน้นกับการเก็บบอลเมื่อกี้เหมือนก็เหมือนจะเก็บเจ็ดลูกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ แต่ที่แน่เราเก็บสามลูกได้แล้วนะครับทำให้ damage ของ Bluma มันบวกเพิ่มอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มาลองดูกันว่า damage จะเท่าไหร่ สี่ล้านเก้านะ ลิ้นกับโกคูม่วงโดคังเฟสของเรา อือหือท่าไม้ตายแม่งเจ๋งมากเท็ดคีนะครับอันนี้น่าจะคี น่าจะจากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายอะไรของมันก็ว่านไป เพราะคนนี้เขาอัพคีเวลแปดไงก็ติดได้สองอย่างนะ ดูดีฮะ เพราะว่า ให้จำไว้ว่าตัวของ Bluma ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวมาทำ damage เป็น damage หลักแต่ในด้าน damage มันก็ทำได้เว้ยอย่างเมื่อกี้สี่ล้านเก้า เพราะว่าตัวนี้มันมีความสามารถในการ support เนี่ยมันจะเด่นในด้านการ sup มากกว่าเป็นตัว sup ที่ไม่ได้มีดีแค่ sup อะมันเป็นตัว sup ที่คอยควบคุมทุกอย่างของทีมก็พูดได้ เพราะเป็นถึงขั้น Lr Bluma ไงเออ แล้วนี่ Bluma คนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ Bluma เขาได้กัน damage เต็มที่อ่ะมันก็ต้องโผล่มาตั้งสิบเอ็ดรอบเพราะว่ามันต้อง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไงกลับมาสิบเอ็ดครั้งมันถือว่านานเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะต้องลองดูฮะ defense แสนเจ็ดตั้งต้น รู้สึกว่าหลังเก็บมันได้พลังเพิ่มอ๋อเออมันเป็นตัวละคร nuke นี่หว่าผมลืม เป็นตัวละคร nuke เนาะ แล้วก็ support เมื่อเก็บบอลห้าลูกโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เมื่อกี้เราเก็บประมาณกี่ลูกไม่แน่ใจเหมือนอันนี้เราเก็บเจ็ดลูกอ่ะเก็บเจ็ดลูกได้พลังเต็มที่เลยครั้งนี้ได้เบิ้ลได้อะไรนะครับเก็บเจ็ดลูกก็คือได้ทุกอย่างได้ support ให้เพื่อนนะครับได้ เบิ้ลการันตีให้กับตัว Bluma แล้วก็มันบวกลูกแก้วหนึ่งลูกต่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งลูกก็คือตอนนี้ defense สองแสนสี่ หลังยิงก็บวก เอ ดี เค Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะหลังยิงก็ถึกกว่านี้อีกนับว่าดูดีใช้ได้ครับ ไปลากหัวคมๆกับ อาร์ พี จี ของ Bluma บาซูก้ายางยืดใช่เหรอวะ อืมยิงเขาให้ฟรีเซอร์โดนยิงติดเบิ้ลนะครับผม ผมบอกเลยว่าผมชอบท่าเล็ก Bluma มากดู reload magazine แล้วปับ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  ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง reloading ปับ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 ลากหัวคมๆอ่ะหลังแอนนะฟรีเซอร์โดนยิงเมื่อกี้เจ็บปะล่ะมึงไอ้เหี้ยท่ามันมีมากเลยนะท่า Bluma เมื่อกี้ถือว่ามันเป็นท่าที่มีมากแล้วก็ดูดูดีในเวลาเดียวกัน ใครเป็นสายเล่นเกม เอฟ พี เอส สายยิงปืนอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะเพราะว่ามันดูยิงแบบปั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 บดีอ่ะมันดูแบบมันดูแบบใส่ไม่ยั้งอ่ะ <laughs> เท่ฮะเท่ อุ้ยตายปะเนี่ยอุ้ยตายแม่งเอ้ย ตายเฉยไม่มี item กันไงตอนแรกนึกว่าจะไหวลืมไปไอโกคูลิงยักษ์แม่งไม่ไหวว่ะตัวใหม่รอบใหม่นะครับรอบนี้เขาเก็บได้บอลแปดลูกเลยก็ได้ยี่สิบสี่คีแล้วก็หนักกว่าเดิมเพราะครั้งที่ผ่านมาเราเก็บได้ประมาณเจ็ดลูกใช่ปะล่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ damage เท่าไหร่นะ defense สองแสนห้านะครับผม สองแสนห้ามีการ์ดคือช่วงเริ่มต้นน่ะ ผมเล่นในด่านเกมยาวอะไรเงี้ยดังนั้นช่วงเริ่มต้นก็ศัตรูก็อ่อนแต่ Bluma จะเก่งช่วงเริ่มต้นเพราะว่ามีการ์ดเลยมาให้ก็ถือว่าช่วงแรกของพี่แกก็เล่นสบายมากสี่ล้านแปดนะครับ อันนี้คือ damage ระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ใช่ full power ของ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะอยากให้ full power เนี่ยเราก็ต้องเล่นใน ทีมที่มันนำเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่านี้นะครับอันนี้ผมยืมเพื่อนเล่นไงถ้าเกิดว่าคุณสุ่มได้มาเองเนี่ยมันจะ damage แรงกว่านี้คิดว่าน่าจะทำประมาณหลักห้าล้าน ห้าล้านหนึ่ง ห้าล้านเป๊ะๆได้หรือมั้ง ถ้าคุณเล่นในทีมแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทีม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะแรงกว่านี้นะครับผมสำหรับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าทำหลักห้าล้านสบายเลยมา นี่รอบนี้เหมือนลูกแก้วจะเป็นใจมากๆเลยนะเพราะตอนแรก turn ที่ผ่านมาเนี่ยผมเซ็ตลูกแก้วเขียวไว้แหละพอ Bluma กลับมามันก็เปลี่ยนบอลลุงเพิ่มเติมได้ด้วยทำให้ลูกแก้วดูดีมากในตอนนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยหน้าตาหน้าตาการจัดจานดูดีแล้วถ้าจะให้มันดูดีหลังจากการกินก็ต้องเก็บดีๆนะมา เก็บเก้าลูกเลยฮะรอบนี้อือหือสุดยอดไปเลย defense แสนแปดนะก่อนเก็บลูกแก้วนะครับพอเก็บไปลูกแก้วเก้าลูก defense จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองแสนเจ็ด เลยแล้วก็คิดว่าหลังยิงก็ขึ้นไปหลัก สามแสน ได้และเราเก็บไปเก้าลูกเนี่ยมันมันเกินเจ็ดลูกไง ถ้าเก็บเจ็ดลูกการันตีเบิ้ลไม้ตายแล้วเอฟเฟกต์ไม้ตายก็มันเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองท่านะครับดังนั้นไม่ว่าจะท่าใหญ่ท่าเล็กเนี่ยเอฟเฟกต์เหมือนกันคือเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น Defense บู Defense Bluma เนี่ยน่าสามแสน up ได้แล้วนะครับสาม สาม สามแสนห้าประมาณนั้น ติดขี้แล้วว่ะ รู้สึกติดขี้บ่อยนะ ไม่เคยจะพลาดเท่าไหร่นะ อืมไม่ขี้ละโอเค คือถ้าเกิดว่าคุณได้ลั่นท่าใหญ่อะมันยังคงให้โอกาสในการคีจากตอนติดเบิ้ลเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะติดคีได้จากท่าใหญ่เท่านั้นนะครับผมไอการโอกาสในการคีที่คุณได้จากท่าใหญ่เนี่ยมันนับใน turn ไปเลย อืม พอเริ่ม turn ใหม่ก็ต้องลุ้นใหม่เอาประมาณนั้นฮะไม่รู้ว่าถ้าผมไม่ใช้เทพผมจะตายหรือเปล่าต้องวัดตรง Bluma ว่าจะหลบแค่ไหนโอเคหลบอยู่ เอาละจะตายไม่ตายมาลองวัดดูกันฮะ แต่ defense มันบวกเยอะนี่หลังยิงของมันสามแสนนั่นแหละตอนนี้ Bluma ตัวฟรีโดนจริงเอ้ยแต่หลบนั่นแหละครับทำดีมากคุณเธอ ทำดีมากไอ้เต้า หลบด้วยหลบรัวๆไม่ผิดหวังจริง Bluma ตัวฟรีฮะ ถึงเป็นตัวฟรีแต่ก็เก่งนะเออใครชอบ Bluma ก็เนี่ยตอนนี้มีทั้ง Lr ที่เป็นตัวกาชาที่โคตรเก่งแล้วก็ตัวฟรีที่เล่นได้ด้วยครับ แต่ว่าต้องเล่นคู่กับโกคูนะ ซึ่งทีมมันต้องเล่นคู่โกคูอยู่แล้วมารอบนี้นะครับ support จากคุณปู่โกฮังเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะบอกเลยว่าจะหนักจะเต็มและลูกแก้วสีม่วงอย่างเยอะ ไปกันเลยสิครับรอบนี้สิบเอ็ดลูกนะฮะสิบเอ็ดลูกนะครับผม defense แสนเก้าตั้งต้นสิบเอ็ดลูกเก็บเข้าไปปุ๊บเป็น สองแสน ไม่ใช่ สามแสนเลยทีเดียวนะครับหลังยิงท่าใหญ่รอบแรก สามแสนห้า ติดเบิ้ลปุ๊บน่าจะขึ้นหลัก สี่แสน ก็ได้แล้วในตอนนี้ซึ่ง สี่แสน ยังคงมีการ์ดเพราะอยู่ในช่วงเวลาภายใต้เจ็ด turn แรกและกัน damage ก็คือค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งวน turn บ่อยกัน damage ยิ่งเพิ่มเรื่อยๆโอ้โห โคตรถึก โคตรถึก ทั้งถึกทั้ง sup ดีทั้ง ทั้งแบบว่า damage ก็ไม่แย่อะอย่างเงี้ยยังเธอยังไงเธอเนี้ยมันตีห้าล้าน up แน่นอนห้าล้านเจ็ดเกือบหกล้านนะครับ และคือประสิทธิภาพของการตีก็ถือว่าไม่เลวเพราะมีโอกาสในการขี้มาให้เช่นแบบนี้ติดขี้แล้วติดขี้บ่อยชิบหายไปเลยไปสามล้านหก reloading ปะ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  ไอ้เหี้ยโคตรฮา ยิงติดขี้ฟรีเซอร์กูหลังแอนปะปะปะโอเคโดนไม่ตายฮะ เท่าไหร่มาลองดูกัน ไม่น่าเข้าอ่ะกูว่านี่สิบสองนะครับผมหลักหน่วยอ่ะ มีการ์ดมีกัน damage defense หลังยิงสี่แสนนะจะเข้าได้ยังไงกับด่านเนี่ยไม่เข้าอยู่แล้ว โคตรโหดจริง คราวนี้เดี๋ยวต้องมารอดูช่วงเวลาเจ็ด turn แหละครับ เพราะว่า Bluma เนี่ยความแข็งแกร่งของเขาเนี่ย แบบแกร่งจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ที่แค่นี้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของ Bluma คือหลังจากมันกด active นะครับเพราะมันจะสามารถทำให้ ทุกคนในทีมใน turn ในตอนนั้นตีแรงขึ้นและตีเข้าสีได้และรวมไปถึงเปลี่ยนบอลทั้งสนามเป็นสีแดงทำให้ Bluma เนี่ย ที่เป็นตัว nuke อยู่แล้ว แล้วคุณลองคิดภาพ Bluma ที่เก็บบอลทั้งสนามมันจะขนาดไหนกันล่ะครับผมโอ้โหสบายและชีวิตนี้ฮะ item ก่อนเดี๋ยวตาย ท่านผู้ชม ถึงเวลาขอพรกับเชนลอนแล้วฮะ เงื่อนไขมันช่างง่ายได้มากเพราะว่าขอแค่ ครบเจ็ด turn เนี่ยมันกดได้เลยนะครับไม่ต้องรอเลือดต่ำเลือดน้อยอะไรก็แล้วแต่อย่างนั้นมาลองดูฉากขอพรไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไงฮะ
いでよシェンロン、そして願いを叶えたまえ。
เรียกได้ว่าพรของ Bluma แล้วนี่คือเป็นพรที่ดีมากเพราะมันทำได้ดีกับทีมเราทุกอย่างเลยตอนนี้ลูกแก้วอย่างที่เห็นนะครับแดงทั้งสนามเลยทีเดียวและ เนื่องจากว่าตัวละครเป็นตัวละครสายนุกนะครับยิ่งเก็บบอลยิ่งเก่งสนามนึงเนี่ยลูกแก้วเต็มที่ได้แค่ยี่สิบสามลูกซึ่งมันมากมายอยู่แล้วแสนเก้าตั้งต้นอ่ะเก็บไปเลย ถึงแม้จะเจอฟรีเซอร์สีฟ้าแต่ว่าตอนนี้ Bluma ไม่ไม่ระคายเคืองอยู่แล้วครับและข้อดีหลังจากที่มันกด active เนี่ยเปลี่ยนบอลแดงทั้งสนามใช่ไหมเวลาเราเก็บลูกแก้วตามสีคุณก็รู้มันจะทำการฮิวเลือดที่รับต่อ defense ที่มีของตัวละครนั้นนะเมื่อกี้ เราจะมีเลือดต่ำกว่านี้พอเราเก็บลูกแก้วแดงขึ้นมาได้ฮิวขึ้นมาเลือดเต็มหลอดเลยการว่ามันได้ฮิวจากการเก็บบอลด้วยอ่ะ ทำให้แบบนอกจากจะ support เอ ที เค defense อะไรเงี้ยมันซับฮิวให้กับทีมได้ด้วยเวลาเก็บบอลทั้งสนามนะครับ defense สี่แสนเจ็ดตั้งต้น ถึงแม้นะผมคิดว่า ถึงแม้ความสามารถในการกาดจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วแต่ว่ามันยังมีนี่อยู่มันยังมีกัน damage ที่เพิ่มขึ้นมามากมากขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่า defense สี่แสนเจ็ดกัน damage น่าจะน่าจะพอเอาอยู่แต่ไม่ใช่จะโดนไม่เจ็บนะถ้าจะโดนเจ็บเพราะว่าแพ้ทางธาตุนะครับโดนหลายแสนแหละ เอายังมีการ์ดอยู่เหรอ อ๋อมันมันนับแค่ turn ของตัวมันเองนี่หว่าไม่ได้นับไม่ได้นับไอ้นั่น สงสัยอ๋อ Bluma ของของผมตอนนี้คือเขาเปิดมานั่น เขาเปิดเริ่ม turn สองก็เลยตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงเวลาเจ็ด turn แรกของเจ๊แกอยู่ไงเออ ตีเข้าสี เมื่อกี้ damage เท่าไหร่มึงเดี๋ยวพูดแปดล้านใช่ไหมเมื่อกี้ฮะ โกคูนี่ก็เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดล้านห้า ซึ่งทำให้โกคูตีเข้าสีได้นะเมื่อกี้ตีเข้าสีเจ็ดล้านห้า ไม่ต้องลุ้นคิลุ้นอะไรทั้งนั้นน่ะดูดิ โคตรดี ทั้ง Bluma ทั้งเพื่อนใน turn คือตีเข้าสีได้หมดเลยครับคุณไม่ต้องลุ้นโอกาสในการคิดจากท่าไม้ตายใหญ่ก็ได้ โคตรเจ๋งเลยอ่ะจริง ที่มันดีก็คือไอไอไอ active ขอพรเนี่ยมันคือ active skill เว้ย หมายความว่า คุณจะเลือกใช้ตอนไหนก็ได้นะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องใช้เลยหลังจากที่ครบเจ็ด turn ก็ได้คุณเก็บไว้ใช้จังหวะสำคัญของการเล่นของเราก็ได้ไงแบบไปใช้ใน phase สุดท้ายดีกว่าหรือว่าไปใช้ในตอนอื่นดีกว่าอาจจะคุ้มกว่าไหมอะไรแบบเนี้ยเออก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Bluma กด active คือมันทรงพลังจริงๆนะมันมี defense เยอะมันมีการ damage เยอะหลังยิงมันขึ้น ห้าแสน หกแสนได้เลยถึงแม้จะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามในทีมแบบ ทีมผู้นำไม่ full อ่ะ ตัวโคตรดีเลยจริงๆแล้วตัวดีมากแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าใครงบไม่มีเยอะก็เก็บไปเถอะเพชรอ่ะ มันตัวดีจริงๆแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่มีทีมให้แบบอยู่เยอะแยะแล้วก็เป็นตู้ที่ไม่คุ้มที่จะเปิดอยู่แล้วนะครับเป็นตู้ Lr เหลืองๆปกติเนี่ยดูข้างตู้ก่อนสิโกคูพิกโลม่วงนี่กลับมาแล้วเนี่ยแม่ง นะรอเปิดได้สักตู้หนึ่งแล้วกันนะรอเปิดได้ในอนาคตน่าจะเหมาะมากกว่าซึ่งก็ สู้ต่อไปทาเคชิ ขอให้พบเจอเร็วนี้แล้วกันนะตัวมันเก่งมากๆอยากได้เหมือนกันนั่นแหละใครมีความเห็นไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับ Bluma ใหม่ Lr มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะมีความเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ก็ได้เต็มที่ตามปกติที่เราคอยพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วนะฮะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวพวกจะมีตัวฟรี Bluma เขียว อี ซี อะไรเงี้ยรอทำคลิปอยู่แล้วครับเดี๋ยวรอชมได้เลยคลิปนี้ไปแล้วฮะเจอกันใหม่ บ๊ายบาย